สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .1 ทุกคนวันนี้นะคะก็มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูหนูนาเหมือนเดิม เนื้อหาวันนี้ยังอยู่เรื่องการหาผลลบ โดยวันนี้เราจะหาผลลบโดยการใช้กรอบ 10 กรอบ 10 หรือตาราง 10 ช่องนั่นเอง เด็กๆเคยเรียนกันมาแล้วนะคะ เราเคยเรียนการบวกโดยใช้ตาราง 10 ช่อง วันนี้มาเป็นการลบบ้าง ภาพนี้คุณไม่เอ่ย วันนี้คุณป้าจะทำขนมเค้กให้กับเด็กๆรับประทานมาช่วยกันนับขนมเค้กนะคะ มีกี่ชิ้น 1 2 3 4 5 5ยังไม่เห็นใช่ไหม 6 7 8 9 10 เพราะฉะนั้นชิ้นที่ 5 ก็คือเค้กส้มนั่นเอง วันนี้คุณป้าทำขนมเค้กให้เด็กๆทั้งหมด 10 ชิ้น โดยจะแบ่งเป็นเค้กช็อกโกแลตกับเค้กส้ม ซึ่งวันนี้คุณป้าใจดี จะให้ขนมเค้กเด็กๆไปรับประทานคนละ2ชิ้น เด็กผู้หญิงเลือกเค้กส้ม ส่วนเด็กผู้ชายเลือกเค้กช็อกโกแลต เพราะฉะนั้นคุณป้าจะเหลือขนมเค้กกี่ชิ้น เด็กๆลองนับดูก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปหาผลลบโดยใช้กรอบ 10 ข้อนี้มีเค้กทั้งหมด 10 ชิ้น แบ่งให้เด็กคนละ 2 ชิ้น แบ่งให้เด็กไปคนละ 2 ชิ้นก็คือ แบ่งให้เด็กไปทั้งหมด 4 ชิ้น ก็จะเหลือเค้กทั้งหมด 6 ชิ้น เมื่อนำมาคิดโดยใช้วิธีการกรอบ 10 นะคะ โดยการนำจำนวนทั้งหมดใส่ไปในตาราง 10 ช่อง ข้อนี้เรามีขนมเค้กทั้งหมด 10 ชิ้น เราจึงนำขนมเค้กใส่ไปทั้งหมด 10 ช่องเลยมี 10 ชิ้นก็คือใส่ทั้งหมด 10 ช่อง แล้วก็แจกไป 4 ชิ้น ก็จะหายไป 4 ชิ้น ก็จะเหลือขนมเค้กอยู่ในกรอบ 10 ทั้งหมด 6 ชิ้นนั่นเอง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบก็คือ 10 ลบ 4 เท่ากับ 6 ง่ายใช่ไหมคะ การใช้กรอบ 10 จะช่วยให้นักเรียนมองจำนวนได้ง่ายขึ้น ต่อมานะคะเรามาดูที่ฟาร์มไก่ วันนี้เรามาดูว่าจะเก็บไข่ไก่ได้ทั้งหมดกี่ฟอง วันนี้เก็บมา 1 2 3 4 5 6 7 8วันนี้เก็บไข่ไก่ได้ทั้งหมด 8 ฟอง เดี๋ยวเราจะนำไข่ไก่ทั้ง 8 ฟองไปทำอาหารนะคะ ให้กับครอบครัวรับประทานกัน มาดูนะว่าวันนี้ไข่ทั้งหมด 8 ฟอง ครอบครัวนี้จะรับประทานทั้งหมด 8 ฟองเลยหรือไม่ เรามาดูกันนะว่าเราจะนำไข่ไปทำอาหารทั้งหมดกี่ฟอง เก็บมาแล้วนะ หายไปแล้ว เด็กๆดูนะ หายไปกี่ฟอง เอาใหม่นะคะ ไข่ไก่มีทั้งหมด 8 ฟอง เสร็จแล้วนำไปทำอาหารทั้งหมด กี่ฟองเอ่ย ตอนนี้เราเหลือไข่ไก่อยู่ 3 ฟอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในจานเนี่ยที่นำไข่ไปทำอาหารจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 5 ฟองด้วยกันแสดงว่าวันนี้เหลือไข่อยู่แค่ 3 ฟองจากไข่ไก่ทั้งหมด 8 ฟอง เดี๋ยวเราจะมาทำวิธีการลบโดยการใช้ตาราง 10 ตาราง 10 มีไข่ทั้งหมด 8 ฟอง เพราะฉะนั้นเราจะใส่ไข่ไม่ครบทั้ง 10 ช่องนะคะ จะเหลืออยู่ 2 ช่อง ตอนนี้คุณครูมีไข่อยู่แล้วทั้งหมด 8 ฟอง เอาออกไป 1 2 3 4 5 จะเหลือไข่ทั้งหมด 3 ฟองนั่นเอง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 8 ลบ 5 เท่ากับ 3 มีอยู่ 8 ลบออกไป 5 เท่ากับ 3 นั่นเอง ต่อมามาดูที่รูปเสื้อ รูปนี้เด็กๆต้องคุ้นแน่นอนเลย เพราะเราเคยเรียนเมื่อในบทที่แล้วแล้วนะคะ การลบข้อนี้มีเสื้ออยู่ทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย มีเสื้อทั้งหมด 5 ตัวด้วยกัน เด็กๆจะสังเกตว่ามีเสื้ออยู่ 2 สี วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนหาจำนวนเสื้อสีฟ้า มีทั้งหมดกี่ตัว โดยเราจะคิดหาจำนวนเสื้อสีฟ้าโดยใช้ตาราง 10 ตาราง 10 คือนักเรียนต้องนำจำนวนทั้งหมดนำมาใส่ลงในตาราง ในข้อนี้มีจำนวนเสื้อทั้งหมด 5 ตัว คุณครูเลยมีวงกลมทั้งหมด 5 ช่องนะคะ มีเสื้อ 5 ตัว เลยมีวงกลมทั้งหมด 5 ช่อง เป็นเสื้อสีม่วงและเสื้อสีฟ้าใช่ไหม คุณครูต้องการหาเสื้อสีฟ้า เพราะฉะนั้นต้องลบออกเท่ากับจำนวนเสื้อสีม่วงก็คือ 3 ตัว ก็จะเหลือจำนวนของเสื้อสีฟ้าก็คือ 2 ตัวนั่นเอง 5 ลบ 2 เท่ากับ 5 ลบ 3 เท่ากับ 2 นะคะ ต่อมามาดูตัวอย่างสุดท้าย ตัวอย่างสุดท้าย คุณครูกำหนดโจทย์มาให้แล้วก็คือ มีขนมทั้งหมด 9 ชิ้น รับประทานไป 3 ชิ้น ข้อนี้ได้แล้วคำตอบจะเหลือทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกัน เดี๋ยวเราจะนำโจทย์ข้อนี้นะคะ ไปคิดโดยใช้วิธีกรอบ 10 หรือตาราง 10 ช่องนั่นเอง มาดูนะ ข้อนี้มีคุกกี้อยู่ทั้งหมด 9 ชิ้นใช่ไหมคะ มีอยู่ 9 ชิ้น เพราะฉะนั้นเราใส่จำนวนไปทั้งหมดแค่ 9 ช่อง 9 ช่อง หักออกหรือรับประทานไปทั้งหมด 3 ชิ้น เราก็จะกากบาททั้งหมด 3 ช่อง เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลืออยู่ในกรอบ 10 วงกลมจะเหลือทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 ช่องนั่นเอง มันก็คือ 9 ลบออกไป 3 เท่ากับ 6 เห็นไหมคะเด็กๆว่าการใช้กรอบ 10 จะทำให้นักเรียนมองภาพการลบได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวเพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจวันนี้ เมื่อนักเรียนดูคลิปการสอนแล้ว คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ในหนังสือเรียนนะคะ หน้า 134 หน้า 135 และหน้า 136 เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ เหมือนเดิมถ่ายภาพ แล้วก็อย่าลืมส่งคุณครูในไลน์ด้วยนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ ดูคลิปการสอน แล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ